สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนกุญแจประตูกันนะครับ อ่า สิ่งที่เราซื้อมานะครับ เรามาดูตัวจับล็อกก่อนนะครับ ว่าเขามีอะไรมาให้ ก็จะมีตัวจับล็อกหนึ่งตัว เป็นของยี่ห้อฮัสซานนะครับ นะฮะ แล้วก็ที่ใช้มาก็ยี่ห้อนี้ใช้ดีนะครับ ตัวยี่ห้อฮัสซานนี้จะไม่มีตัวรับกุญแจติดมานะครับนะฮะ เพราะตัวรับกุญแจเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้กับกุญแจประตู ถ้าคนซื้อกุญแจประตูถึงจะมีแถมมาให้ ฉะนั้นในตัวล็อกจะไม่มีมาให้นะครับ นะฮะ แล้วก็มีตัวตัวหนีบประกับบีบเฟรมสำหรับบีบกับตัวบานเลื่อน ก็คือบางคนซื้อตัวล็อกอย่างเดียวก็ใช้กับหน้าต่างก็ซื้อแค่ตัวล็อกอย่างเดียวมานะฮะ แล้วก็บีบเข้าไปเขาจะไม่มีน็อตหัวหมวกเหมือนรุ่นเก่านะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูตัวกุญแจ กุญแจที่เขาแถมมาให้ก็คือจะมีตัว ตัวนี้นะครับ เขาเรียกตัวรับกับกุญแจนะฮะ แล้วมีลูกกุญแจสองดอก แล้วมีตัวมือจับหนึ่งตัวนะครับ อ่า เรามาดูวิธีการประกอบกันเลยนะฮะ อันดับแรกเราต้องใช้ตัวนี้ก่อน เฉพาะประตูนะครับถึงใช้ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อควรซื้อคู่กันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างนะครับ ว่าผมซื้อมาจากไหนนะฮะ อันดับแรกเราก็แกะตัวนี้ออกมานะฮะ ใส่ในตัวล็อกก่อน ใส่กับตัวล็อกประกบเข้าไปตามนี้แหละฮะ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่สกรูนะครับ ใส่ง่ายๆครับ ผู้หญิงก็ใส่ได้ครับนะฮะ ขอให้เราเข้าใจครับ ใช้ไขควงตัวเดียวครับ ใช้ไม่เยอะ ทำเองก็ประหยัดหน่อยครับนะฮะ แล้วก็เรามาดูอีกทีหนึ่งที่ถามกันบ่อยเหลือเกินนะครับ ว่าตัวเนี้ยดูแล้วอ่ะมีล็อกด้านซ้ายหรือล็อกด้านขวาหรือเปล่า เรามาดูนะฮะ สมมุติผมจะใส่กับล็อกด้านขวานะครับ แต่ตัวนี้ถ้าใส่เข้าไปปุ๊บมันกลายเป็นล็อกด้านซ้าย เราก็คลายสกรูตัวนี้เพื่อกลับด้านครับ ตรงนี้สามารถทำได้เหมือนหน้าต่างเลยนะฮะ เขาทำมาแล้วก็จะมีแผ่นซิมให้สองแผ่นนะครับ แผ่นหนุนนะฮะ คือเราบางคนจะเอาได้ center ความหนาบานจะหนาขนาดไหนก็สามารถแผ่นซิมเนี่ยใส่ลงไปก่อนแล้วหนุน เอาตัวนี้หนุนได้เพื่อตั้งระยะ แล้วสามารถเดินหน้าถอยหลังเฟืองขบนี้ได้ บางคนอยากเอาเดินหน้ามาหน่อยก็มาอย่างนี้ก็เดินหน้ามาเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้ามาตรฐานผมก็จะตั้งไว้อย่างนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเขาเลยนะครับ มาตรฐาน เพียงแต่ว่าผมสับข้าง มาที่ใช้ นะครับ อ๋อผมต้องกลับด้านมาอีกด้านหนึ่ง นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไป ประกอบเข้าไป นะครับ ใส่ผิดกันเยอะครับ โอเคนะครับ อย่างนี้ก็คือ สมบูรณ์ละ นำไปใช้กับตัวกุญแจได้ละนะครับ เราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปเลย เห็นไหมฮะ ก็กลายเป็น ล็อกข้างขวาได้ละ ตอนนี้เราก็มาดูตัวกุญแจ ตัวกุญแจ เราก็ใส่ตัวนี้ ตัวเดือยตรงนี้ จะเข้าไปอยู่ในร่องนี้ไปเตะ นะครับ เราก็ใส่ตัวกุญแจประกบไป ดูนะครับ ให้ร่องมือจับอยู่ด้านบนเหมือนกันนะฮะ ถ้าเราเอาร่องมือจับไปใส่ด้านล่าง มันมันก็จะไม่เตะกันนะครับ โอเคนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็หนีบเลยเลย ใส่สกรูยึดเลย แถมมาจากตัวจับมือจับล็อกในถุง ครับ สกรูเข้าไปเลยครับ ค่อยๆขันเข้าไปครับ ขันไปตึงๆก่อนนะฮะ อย่า อย่า อย่าเพิ่งแน่นนะครับ เราทำประตูกับที่ประตูก็จะง่ายนะครับ เอาเก้าอี้มาตัวหนึ่งแล้วก็นั่งแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับ ไม่มีอะไร มีแต่สกรูสามตัวเท่านั้นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองดู โอเค เราใช้ได้ เราก็ลองกุญแจดู นะครับ อ่า สมบูรณ์ กุญแจก็ใช้ได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง นะครับ อ่า ตอนนี้ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องไปใส่ตัวนี้ บางคนไม่เปลี่ยนตัวนี้ก็ได้ครับ แต่เวลาบางคนเราเลื่อนไปอย่างเงี้ย เราเลื่อนเข้าไปชนปุ๊บ บางคนล็อกปุ๊บ บอกว่า เอ๊ะ ทำไมยัง ยังเปิดได้อยู่ ทำไมล็อกไม่ได้ ก็คือเราอาจจะต้อง เพราะตัวเนี้ย เวลาเราคลายหลวมเนี่ยนะฮะ ตัวจับล็อกตัวเนี้ย เวลาเราคลายหลวมเนี่ย เขาสามารถเคลื่อนตัวขึ้นลงนี้ได้หน่อยหนึ่งนะครับ คุณลูกค้าต้องไปตั้งเพื่อให้เขาสามารถแบบเข้าเข้ามาในจมูกนี้แล้วก็ เลื่อนขึ้นมาเนี่ย ล็อกดูและให้เขาล็อกให้ได้นะครับ มีตัวตั้งอยู่สอง สองตำแหน่งก็คือตั้งที่ตัวตัวเนี้ยให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง หรือไม่ก็ไปตั้งที่ตัว รับล็อกหรือตัวจมูก เขาจะมีสกรูสองตัวยึดอยู่ เราสามารถเลื่อนขยับขึ้นลงได้หน่อยหนึ่งนะครับ ต้องตั้งตัวนี้ด้วย คุณลูกค้าบางคนไม่เข้าใจ ไม่ตั้งตัวนี้แล้วบอกตัวล็อกเสียไม่ใช่นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ไปดูลิงก์ด้านล่าง ผมทิ้งไว้ให้ว่าซื้อมาจากไหนนะครับ ขอบคุณครับ